วัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินตำบักหุ่ง นี่มีหน่อไม้ต้มพร้อม คุณพ่อมาแต่บ้านต้มใหม่ๆเลย มีหลายหน่ออยู่ นี่ เฮากินหน่อน้อยดีกว่า กินหน่ออ้วนดีกว่า หน่อต้มใหม่ๆ มาแต่นาอยู่บ้าน นี่พี่น้อง นี่ เบิ่ง หน่อไม้ หน่อไม้อ่อน ต้มใหม่ๆ หลาย บ่ทันได้กินก็น้ำลายไหลเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่ง คุยคำใหญ่ๆ บัดนี้ พี่ เบิ่ง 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 พี่ แซ่บ ตำเอง กินเอง แซ่บพร้อม คำเด้อ หน่อไม้หวาน เผ็ด มื้อนี้แดด มื้อนี้ฝนบ่ตกมื้อนี้ มื้อนี้อยู่ร้านไก่ย่างวิเชียรของตาชาญ มาเด้อพี่น้อง สวยๆ เที่ยงๆ ไผบ่ทันได้กินข้าว มาเด้อ อีพ่ออีแม่เอ๋ย แซ่บอยู่ในเลียมือ เด้อ หน่อไม้อ่อน ฝนมาตกแล้วมันฮ้อน แซ่บ นัวๆ คำสุดท้าย ไปแล้วพี่น้อง ไป แซ่บๆ สวัสดีค่ะ ไปละ